วันนี้กลับมาตื่น สิบโมงครึ่งครับ เราก็จะลงมาปั่นจักรยานก่อน reset ตัวเองแล้วถ่ายงาน สวัสดีแจ็คกี้ จ่ายภาษีไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท อันนี้รู้ว่าคืออะไรเลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ก็ตื่นเต้นนิดนึง เพราะมันคือ ที จี อาร์ ครับ
อิดจะเอา จี ทีอาร์
ไม่ใช่อิดจะเอา จี ที อาร์ นะครับ ไม่ใช่นะครับ
ก็อิดจะเอา จี ที อาร์
ที จี อาร์ เรียก ที จี อาร์ อย่างเดียวก็จะอาจจะดูไม่ค่อยแบบให้เกียรติโมโนเกะเท่าไหร่ มันคืองาน collabo ครับ ระหว่างแบรนด์ที่เป็นร้านที่ชื่อว่าโมโนเกะครับ artwork เขาน่ารักว่ะ นี่แหละ อันนี้คือโลโก้โมโนเกะครับ แล้วก็ ที จี อาร์ เป็นหนึ่งใน high-end ละกันของวงการคีย์บอร์ด ตัวนี้ชื่อ Tomo Design by ที จี อาร์ เพิ่งส่งมาหมาดๆ โอ้กล่องเปิดแนวนี้ว่ะ โหเขาแพ็คทุกอย่างดีเยี่ยมมากเลย แล้วอันนี้ก็เป็น extra part ต่างๆ พี่จอร์จจะแค่เอาเคสออกมาให้ดูว่า โอ้โห เฮ้ย แพ็คดีจริงว่ะ เฮ้ย ทุกอย่างดีหมดเลย เฮ้ย ดูดิ เออ มีแบตสามแบตโอ้ แบตสี่แบตว่ะ ซิลิโคน ใส่ไว้ในนี้ก่อน แล้วก็มีพวกสติกเกอร์ พี ซี บี นี่ดูถุง ถุงสวยๆถุงญี่ปุ่น ญี่ปุ่น มา โอ้โหว้าบรบบรบบรบบไอตรงนี้ที่มันเห็นเป็นรอยๆ ตอนนี้มันเป็นฟิล์มนะครับ ที่มันเห็นสีฟ้าๆเขียวๆเนี่ย จริงๆมันเป็นอ่าเงินนะครับ คือสีเขาเรียกสี silver คือมันจะปัดเงาทั้งหมดนะครับ เป็นกระจกเนี่ยเห็นกล้องข้างในนั้นเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่ฟิล์มกันรอยสีฟ้าอยู่เท่านั้นเอง แล้วก็เป็น badge โตโมโมโนเก ที จี อาร์ เป็นทรง เจ็ดสิบห้า พิมพ์นิยม plate เป็น พี ซี บี แล้วก็อันนี้แบชเงิน คือมันเป็นแค่แบชเฉยๆนะ มันไม่ใช่ตุ่มนะอุ้ยแล้วมันเซาะลึกด้วยว่ะ มันเห็นไหมว่ามันเซาะลึกด้วยว่ะ มันลึกมากอะคือมันเซาะลงไป โดยที่เราเอานิ้วไปสัมผัสแล้วเรารู้สึกเลยว่ามันมีร่องอะมันไม่ใช่สกรีนลงไปอะทีแรกนึกว่าสีจะติดครีมกว่านี้นิดนึง นี่ก็สีออกเงินปกติเลยนะ เป็นสี เอส อี นะครับ เอส อี ก็คือ Special Edition ของรุ่นนี้เฮ้ยเชี่ยกลายเป็นกูอยากทำอันนี้สุดเลยว่ะ คีย์บอร์ดกูดองเค็มจนแบบเปรี้ยวแล้วอะเต็ม สาม สี่ ตัว ห้า ตัว นี่มีผ้าให้ด้วย แต่ผ้าเฉยๆ แล้วก็ Extra Part ที่พี่จอร์ดสั่งมาก็จะมี Blast Badge นะครับ ก็คือไอ้ badge มุมเมื่อกี้ แต่เป็นแบบ Blast เลยเป็นทองเลยนะครับ มี Hot Swap อันนึง แล้วก็มี Aluminum Plate พี ซี บี จะเป็น Default สั่งอลูมาเผื่อ จบการ Unbox อ๋อ หรือว่าสีเบจมันไอ้นี่วะกูว่าสีเบจมันเป็นสีไอ้ตัวปกติแน่เลย แล้วพี่จอร์ดอะจำผิดเอง แล้ว เอส อี เป็นสีเงินอะถูกละกินข้าวกันดีกว่า เออ เห็นน้องถามเรื่องเสื้อพี่ห้อง สองสามคนละในคอมเมนต์ เสื้อพี่ห้องติดต่อได้ทางเพจ Art of ฮ่องเต้แล้วนะครับ ไม่น่าจะมีวาร์ปพิเศษนะ หรืออาจจะมีวาร์ปพิเศษก็ไป ดี เอ็ม หาทางเพจ Facebook Art of ฮ่องเต้ได้ครับ เมื่อกี้เว้ย ปั่นจักรยานด้วยความหงุดหงิดคือตื่นมา มันมีภูมิแพ้นิดๆ คือหายใจไม่สะดวกนิดนึง แล้วคือพอเรา cardio เราต้องการออกซิเจนมากกว่าปกติ เราต้องการออกซิเจนที่มันชัดเจนเป็นรูปเป็นเม็ดเป็นหน่วย หายใจไม่ค่อยดี แล้วแม่งจะมีน้ำมูกใสเว้ยมึง ที่มันมีน้อยๆอ่ะ แต่มันจะค่อยๆ และสิ่งที่ต้องทำคือพยายาม อย่างเงี้ยตลอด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 เลยอันนี้คือหงุดหงิดหนึ่งหงุดหงิดสองก็คือแม่งมีแมลงตัวหนึ่งคล้ายๆตัวต่อแต่ไม่ใช่ตัวมันจะออกกลมหน่อยแต่ไซส์ประมาณนั้นอะคือเห็นชัดอะว่าเป็นสีดำอะคือมึงกูเป็นคนกลัวแมลงกูไม่ค่อยชอบแมลงกูไม่ถึงกับกลัวกูไม่ค่อยชอบแม่งก็จะมาบินอะวนอยู่ตรงขาเราอะมึงนึกออกไหมตรรกะของคนที่กลัวแมลงอะคือเรากลัวว่าเราจะไปทำอะไรมันแล้วมันอะจะทำอะไรเราแล้วมึงก็ไปบินตรงตีนที่กูเตะตลอดเวลากูก็กลัวว่ากูไปเตะมึงมึงก็จะทำอะไรกูแต่กูให้กูหยุดเตะกูก็ไม่หยุดไงกูปั่นจักรยานอยู่อ่ะอันนั้นคือความหงุดหงิดสองความหงุดหงิดที่สามคือวันก่อนเล่นขามาลำพังแค่กูจะปั่นจักรยานเฉยๆอ่ะกูก็ขยับขาแทบไม่ได้แล้วแล้วกูต้องมาเจอหนึ่งแล้วกูมาเจอสองอีกกูก็ปวดขากูเลยได้แค่ละสี่สิบห้าทีกูเลิกอยู่ไม่ถึงชั่วโมงจริงไม่ไหวแต่ก็มีเวลาทำอะไรเยอะขึ้นนะ อืมเอาตัวไว้แล้วกันสัตว์เลยว้าวเข้าตัวไอแล้วนี่นา Imagine Dragon ครับ ในหัวแม่งมีปกอัลบั้มหนึ่งวิ่งเข้ามากระแทกอย่างจังเลยแต่กำลังสับสนอยู่ว่าอันนั้นปก Imagine Dragon หรือว่าปกโคเพวะ <laughs> ยังคิดไม่ออกอ่ะกินข้าวก่อนยังไม่ว่าแล้วกันเออใช่วันนี้วันเกิดต้นกล้านะคือไม่ใช่วันที่คลิปลงนะวันที่หกคือวันเกิดต้นกล้าพี่จอร์จจะจำง่ายมากเลยพี่จอร์จต้นกล้าอีโก้เนี่ยสามหน่อเนี่ยเกิดวันที่หกซิมซิม คนละเรื่อง
สวัสดีตอนเช้านะพวกมึงนะ อิสระนี่นอนน้อยมากเลยนะช่วงนี้ เพราะว่าต้องเอาเวลามาทำสีทำอะไร จะได้ดูกันแล้วในเร็วๆนี้ก็เสียงหมดช่วงนี้แบบไม่ค่อยสดใสไม่มี energy บวกให้ทุกคนเลย เดี๋ยวคอมเมนต์คงบอกว่าปกติพี่แม่งก็ซาเวจอยู่แล้ว <laughs> ไม่ไม่มีครับพี่ไม่เป็นไร <laughs> กินข้าวก่อนเดี๋ยวรีบไปหาจอร์จวันนี้ มีพี่เกมมาพี่เกมมาจากใต้นะบ่าวเกมนะ
กาแฟกูสวยมากวันนี้ สวยมาก ไอ้แกกูพูดสวยมากเยอะอีกแก ไอ้เจไอ้ชิบหาย <laughs> ขอความเป็นธรรมด้วยไอ้เจมันมัน duplicate เสียงไงมันแบบจนไม่เห็นหน้าพี่ใช่ไหมไม่เห็นปากใช่ไหมไอ้เจมันก็แบบตัดไว้แล้วมันก็แบบใส่ใส่อะก๊อปปี้แล้วก็ paste อะ
ไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลยที่รักนั่นแหละพูดซ้ำพูดซ้ำจนต้องหันมามองอ่ะแม่ยังขำเลย
แม่ไม่ได้ไปบ้านพี่ห้องเมื่อวาน
แม่ดูแล้วแต่แม่ดูแล้ว
เฮ้ยแต่ดีใจมากเลยเมื่อกี้พี่นั่งกินจิ้มไก่อยู่แม่เดินออกมาแล้วแม่ก็บอกว่าสวัสดี Master of None
Yeah.
โอ้ขอบคุณครับแล้ววันนี้เราก็เป็น Master ว่ะ
Master of None นั้นแม่ชีเหรอ
ใช่ ผู้เชี่ยวชาญด้านแม่ชีอย่างนั้นเหรอ Master of None กาแฟพี่
ว้าวอุ้ยมันกำลังกำลังดี นี่ ไม่หก จะด้วยจะบอกว่ามันหกข้างแก้ว อือหือ ขี้มือพี่ล้วนๆเลยขอบแก้วอะเค็มบอ
เปรี้ยว
เปรี้ยว โอ้ตายแล้ว
กำลังลังเลอยู่ว่าจะไป convince ให้ต้นกล้าไปถ่ายด้วยเหมือนต้นกล้าไม่มีคิวจะไปชักชวนกระชากจิตใจต้นกล้าให้ต้นกล้ารู้สึกว่าไปถ่ายก็ดีนะจะได้มารับเรา <laughs> โทรเลยดีกว่า FaceTime ดีกว่าเจ้าของวันเกิดอะที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่โปรดรับรู้เธอยังอยู่ในใจ เฮ้ยเจ้าของวันเกิด say hi หน่อยดิ อวยพรหน่อยเจ้าของวันเกิดอ่ะ
ผมขอให้ผมตกดำตลอดไป
คือหมายถึงผมพี่จอร์จใช่ไหม เออบวกพี่จอร์จไปได้คนหนึ่งได้ไหม ขอให้เราทั้งคู่ผมดกดำดำเป็นมันดำเป็นมันตลอดไป เฮ้ยต้นกล้าไปถ่ายด้วยกันดิ ก็ไปถ่ายเนี่ยมันยิ่งเยอะยิ่งสนุกอ่ะไอไอชูป้ายอ่ะ นะมารับหน่อยได้ไหม เย่มาแล้วบอกพี่จอร์จแล้วกัน yes <laughs> ไม่ใช่อะไรมีของขวัญจะให้ต้นกล้าไง
เป็นไงเหรอ
ไอเนนโดรอยอ่ะหุ่นตัวเล็กๆอ่ะขยับได้
ได้เยอะกว่า
ใช่แล้วก็ collab เยอะๆแล้วทีนี้พี่ไปเจอเป็นไอโจทาโร่เปิดพีพี่ก็เลยพีไว้นานแล้ว
จริง
จริงๆของมันมานานแล้วแหละแต่รอให้วันเกิดไงสรุปเจอปุ๊บแม่งมีแล้วโจทาโร่แยกล่าง <laughs> อ่า โอ้ยอร่อย
แฮ่วันเกิดนิ่มบาน วันเกิดของมิ่มบาน
ลูกกับมิ่มบาน
มิ่มบานอายุเลขสามแล้วมิ่มบาน
เลขสามแล้วเลขสาม
เหมือนประทีปเลย ใช่ไหม
เหมือนค่ะ
หน้าเหมือน
ต้องชูสามนิ้ว
มีความสุขมากๆเลยจ้า
ขอบคุณครับ
เอาละวันเกิดนิ่มบานทุกคนก็จะต้อง
ไหนของขวัญอ่ะ
ไม่มีให้หรอก
ไม่มีอะไรล่ะ
ไม่มี
โอ้คุณอ่ะ
ไม่มี
ฮัลโหลจิ๋วจิ๋ว ไม่เจอนานเลย
ไม่เจอนานอาเนีย อาเนียหรืออาซอ
อุ้ย
อาเนีย
อาแปะ
อาเนียอาเนีย
เป็นอาแปะ
หัวไม้กวาดเนี่ย
ยังไม่แห้งเลยอะลองจับดิว่าการแห้งอ่ะพี่อิดลองจับข้างใน
มากเลย
เพราะว่าเนี่ยเพิ่งสระผมมา
อ๋อเพิ่งสระมา
และเนี่ยไม่สามารถสางได้นะเพราะผมมันยังไม่แห้งเพราะผมมันเสียงไงมันอุ้มน้ำ
แล้วของมึงคืออะไรทำแบบ TikTok อ่ะ
ป่าป่ามันมันเสนอเฉย
ใช่เพราะมันเพิ่งสระมันเพิ่งสระไงมันเลยดูฟูมากเลย
อาจารย์แดง
ไม่ได้
เอาแบบกวนส้นตีน
เป็นจานแดงแล้วเหรอต้องไปหาเสื้อเชิ้ตสีแดงแล้ว
ลายนี่ด้วยนะลายสก๊อต เหมือนไหมพี่เหมือนจานแดงไหม
จานแดงกีตาร์โอ้ยใช้ได้
<laughs>
ปีบ้าว
ไม่ก่อนแล้วเหรอสิ่งหนึ่งที่คุณต้องสังเกตเขาคืออะไรไหม
อะไร
ทองเขาตีโป่งมากเลย
ไม่
ไม่โป่งไม่โป่งแน่นแน่นเลยแน่นแน่นเลยดูโอ้โห โอ้โหชักมานี่ ผมดึงดึงมาจากตะตุ่มนะมันยาวยาวลงไปนู่นเลย
ปลดนิดนึงปลดนิดนึง
จอจะจับแรงนะมันขับรถมาเป็นพันกิโลเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาซ้อมไงเขาจะไปมองโกมองโกเลียนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปมองโกเลียนะนี่เขาพาขี่แบบพัทลุงขึ้นมานะแล้วไปเชียงใหม่นะแล้ว
เขาไปเขาไปแวะเชียงใหม่มาก่อน
เออเนี่ยเขาขึ้นลงมานี่นะ
ใช่คือจะมากรุงเทพจะมากรุงเทพต้อง
ขับเลย
ใช่
ไปยูเทิร์น
ไปยูเทิร์นที่เชียงใหม่
ใช่
ควายแท้
อ๋อนึกว่าอึดที่แท้ก็โง่ บ้าจริง
ไม่โหลด จี พี เอส วะ
โอ้ย
ไปเที่ยวไปเที่ยวพักผ่อนเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาเล่นมุกเก่งขึ้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเฉียบคมมาเสมอคนนี้
ซ้อมมา
แค่สังคมไม่ยอมรับเขาเท่านั้นเอง
ใช่ไม่มีใครเห็นแบบเป็นผ้าคีริ้วห่อ
ทอง
เราช้าเนี่ยเราไม่จบ
เห็นบอกว่าซ้อมกับหมูมาตลอด
ซ้อมกับหมู
ซ้อมอะไร
ซ้อมเล่น
ยิงมุกไงพี่
ยิงมุกกับหมู
ใช่ยิงไปปุ๊บหมูทำไง
บางทีเวลามันเกลี้ยวกล่อม
ทางเนี้ยมึงอะโชว์เส้นวันเลย
ทะเลขึ้นคอ
อยู่กี่วันเนี่ยพี่เกม
เดี๋ยวมาลืนกลับพัทลุง
มาลืนกลับพัทลุงแต่วันพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ก่อนนะ
ขับขี่ไปก่อน
ไอ้ที่ให้เขาโหลด Google Map เถอะทำไมทำไมแบบปั๊บไปเลยอ่ะ
อ่ารอบรอบรอบนี้คือหมูจะถึงรอบเข้าเร็วกว่าชาวบ้านเขาตอนนี้คือในเล้าอ่ะไม่มีหมูหมูยังไม่เข้าแล้วก็กลับไปก็เดี๋ยวไปฆ่าชงฆ่าเชื้อปรับปรุงส่วนที่มันทำพังไว้
หลานกับหมูอันไหนเลี้ยงยากกว่ากัน
หลาน จริง
ตอบเร็วมากเลย
โหไม่ต้องคิดเลยพี่
แสดงว่าจริง
สุดเวลากินนมเสร็จนะเป็นโรคอย่างหนึ่งแม่บอกว่าใช้กรรมพอมันกินนมเสร็จปุ๊บแม่งเพี้ยงขวดนมถ้าเกิดไม่หล่นลงพื้นดังปักอ่ะวันก่อนมันเพี้ยงเสร็จตั้งอยู่ขอบเตียงเนี้ยลุกขึ้นยืนมาแล้วก็เตะเงี้ย
ร็อกร็อกจังวะหลานมึงทำไมหลานมึงร็อกมากเลยวะ
แล้วก็บอกว่าบอกว่าแม่หลานเพี้ยงขวดนมแม่บอกเหมือนมึงนั่นแหละ
แล้วใครเก็บ
ฉันนี่แหละ
ใช้กรรม
หลานหลานหลานและหลานพอให้อาหารหลานแล้วหลานร้อง
นั่นแหละมาถ่ายมาถ่ายรายการแล้วดึงพี่เกมมาด้วยแล้วก็รอติดตามนะครับ
แวะมาเจอเพื่อน
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ
แค่นี้ก็
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เจ้าของวันเกิดนั่งกินข้าวมันไก่เหรอเย็นนี้เลี้ยงข้าวอะไรพี่จ๊อด
เย็นนี้ เย็นนี้ไปดินเนอร์
เฮ้ยดินเนอร์ดินเนอร์ที่ไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
ไปด้วยดิ
ได้
อันแน่ไม่ได้แล้วถ้าอาการนี้ไม่ได้แล้ว
อะไรนะไอ้แล้ววันนี้ไปไหนอ่ะ
ไปดินเนอร์เลย
ไปเสร็จกี่โมงเสร็จกี่โมง
อ๋อคือจะต่อ
วันเกิดวันเกิดทั้งทีโธ่ไปไหนช่วยดินี่เกมจะไปเนี่ยมึงเสร็จกี่โมงดินเนอร์
ก็ประมาณสองสามทุ่มอ่ะ
อ่ะก็ได้อยู่เขาตามมาไหวปะวะ
น่าจะไหวแล้ว
อ่ะไม่รู้
ดินนงดินเนอร์ นี่นี่
ได้ครับได้สบายมาก
ต้นกล้าจะให้ของขวัญวันเกิด
ได้สบายมาก
เฮ้ย
ครับไม่ไม่ไม่อยากให้เป็นภาระ
โคตรดีขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากเลยเลย
น่ารักอ้าวโคตรน่ารัก
น่ารักไง
โอ้โคตรดีโคตรดี
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นมัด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 อ่ะ
เฮ้ยสุดยอดถือว่ารู้ใจเป็นตัวที่ดีใจที่สุดแล้วถ้าได้ตัวเนี้ยสุดยอด
สุดยอด
thank you ขอบคุณครับใช่
ใช่ไหมตัวนี้
ใช่
โจทาโร่ไป
ใช่ผมชอบมาก
ตัวเท่สุดแล้ว
ใช่
นี่คือพี่ชายให้เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ยยอดเลย
เอาไปซ้อนตรงอื่นพี่ไว้จะขึ้นรถ
โอ้ฮะฮะ
ตอนนี้ไอ้ตอนนี้
ฮะ
กูคนจะขึ้นรถนี่มาขอซ้อนขอซ้อนอยู่เนี่ย
ไม่พอใจอ่ะ
อยากลองซ้อนอ่ะพี่เกม
ขี่เลยไหม
แป๊บนึงโอ้โห
ได้เหรอได้เหรอ อุ้ยไหนว่าในในแบกไม่ไหวหรอกมันใหญ่มากเลยอ่ะ
อยากลองอ่ะ อยากลองจังเลยอยากลองจังเลย
อยากลองจังเลยอยากลอง
ขี่เป็นแต่เวสป้าอยากลองจังเลย
อยากลองจังเลย
โอ้โหดูโอ้โหเชี่ยทำไมฝ้ามันขึ้นเยอะขนาดนี้
อากาศอากาศ
โอ้
ตะไคร่น้ำเนี่ย ต้องมาท่าไหนถึงจะเท่วะ เฉียวพุ่ง
ปิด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 ทำทำแอคแอคหน่อย
ประเด็นคือขาข้างนี้ลอยนะ ไม่ถึงพี่เกมมันไปไม่ได้
ได้
ว้าว ช่วยด้วย
โอ้อะไรกันนักหนาคนจะออก
สิบกว่านาทีแล้วเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถลงรถขึ้นรถลงรถอยู่เนี่ยนี่กูโผล่หัวมาเหมือนหมา เจอกันสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจันแดงกลับบ้านยังจันแดง
ไป
กลับบ้านยังจันแดง
ต้องเอาเสื้อสีแดงมาให้ได้แล้วมั้งเนี่ย
เออใส่หน่อยใส่หน่อยเป็นมีมเป็นมีม
เราอะชอบนะเนี่ย
มีมจริงๆ
เราอะชอบ
เดี๋ยวไปดูลงเพจนะคนกดไลค์
เดี๋ยวถ่ายรูปลงไอจีเลย
เออ
เดี๋ยวไปหาก่อนไปหาเสื้อสีแดง
คนกดไลค์เยอะแน่นอนเชื่อดิ
ทุกวันนี้ยังมีแต่คนมาแบบว่ามาเม้นในรูปใน TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบจันแดงเอาจันแดงวันนี้ครับเอาจันแดงเพราะพี่อิดเนี่ยทุกคนเรียกหมดเลย
นะพี่เรียก บี เอ็ม ก็เป็น บี เอ็ม
แต่ตอนนี้ไม่มีใครเป็นเรียก บี เอ็ม แล้วไง
เรียกจันแดง
เรียกจันแดง
ระหว่างนั่งรถกลับวันนี้นี่เจ้าของวันเกิดขับรถให้
ภูมิใจด้วย
ภูมิใจเมื่อเช้าเป็นคนพูดมาก่อนเลยเฮ้ยมารับหน่อยดิ
ต้นกล้ายังไม่รู้ความจริงทั้งหมดเลยพี่จอร์จแบบว่าถ่ายแบบว่าพี่จอร์จทำแผนให้ต้นกล้ามารับพี่จอร์จ แล้วโป๊กเกือบแตกด้วยนะไอ้ต้นกล้ารู้ตัวยังพอต้นกล้าเดินเข้ามาในบ้านเว้ยพี่จิ๋วเขาเดินมากระซิบกับพี่จอร์จที่รักเอาของขวัญให้ต้นกล้า แล้วของขวัญยังไม่มาเลย อ่ะนี่ครับรูปวาดพี่จอนครับ Imagine Dragon นะครับ จริงๆอ่ะโจทย์เนี้ยปกอัลบั้มต่างๆของ Imagine Dragon เนี่ย โอ้โห แม่งน่าเอาไปวาดด้วยไอ้นี่มาก มันชื่ออะไรนะไอ้ เอ ไอ ที่วาดรูปอ่ะเอพอจะพูดแล้วติดอยู่ที่ปากเมื่อวานยังพูดอยู่เลยเออพวกมึงนึกออกแหละเพราะว่าปกเขาอ่ะมันจะมีความแฟนตาซีนิดๆแล้วก็มันจะมีความอลังแล้วก็จะต้องมีกิมมิคคือเป็นคนน้อยๆจะมีคนอยู่ในปกของเขาอะซึ่งอันหนึ่งที่กูชอบมากมันเป็นปกของอัลบั้ม Evolve มั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะมันจะเป็นแสงสีรุ้งแล้วก็เป็นคนลอยขึ้นไปซึ่งไอ้อันเนี้ยแม่งถูกเอามาทำเป็นโลโก้ด้วยนะเว้ยกูก็เลยวาดปกนี้ออกมาเท่านั้นเองวันนี้มันเป็นการถ่ายที่มันมากเราถ่ายไปสองเทปมันแบบกูอยากจะให้พวกมึงได้ดูวินาทีนี้เลยแต่มันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นก็เลยโดนอิสระไล่กลับบ้านบอกว่าให้พี่จอนนั้นไปดูที่เขาสมัคร editor ต่อจะได้รีบหาคนมาตัดนั่นเองเท่านี้
ไม่เอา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 
มันเกิดลูกชายคนเล็กว่าไงครูประทีป
ก็เอาอวยพรแล้ว
อวยพรแล้วเหรออ๋อก็เหนื่อย <laughs> อิสระช่วงนี้เหนื่อยเดี๋ยวนอนเลยดีกว่าแล้วก็ตื่นเช้ามืดมาทำงานดีกว่า นะครับไปละ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า